ครับวันนี้มาดูวิธีเปิด ลืมกุญแจรถในรถนะครับ จาก ช่างบางปะอินนิคมบางปะอินนะครับ บีโก้ อ่าเปิด โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับใช้เครื่องมืออย่างถูกวิธี นะครับ เฉพาะทาง สนใจ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หก แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม ครับ นิคมบางปะอินครับ โอเคครับผม